สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าเมื่อพิธาขัดขาพิธาก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินหยิบยกบทความของท่านนั้นมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันนะครับรายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าเรื่องหุ้นไอทีวีนี่ตอนนี้หนวกหูชิบพิธาคนมีหุ้นเขาหมอบแต่พวกสื่อพวกกูรูพวกติ่งทั้งหลายเดือดเนื้อร้อนใจแทนสวมบทคนตาบอดซื้อหวยมองไม่เห็นเลขแต่ตาทิพย์ถกเถียงกันวุ่นวายไอทีวีเป็นหุ้นสื่อพิธาผิดบ้างไม่ผิดเพราะเป็นหุ้นมรดกบ้างไอทีวีเลิกไปแล้วไม่เป็นสื่อบ้างเป็นยังดำเนินกิจการอยู่บ้างพิธารอดเป็นนายกชัวร์บ้างไม่รอดหงายท้องแงแก่บ้างแล้วนี่มาเวอร์ชั่นใหม่เป็นคลิปแฉประชุมผู้ถือหุ้นไม่ตรงปกมีนักข่าวเจ้าเดียวในโลกได้มาและรายงานเป็นข่าวออกโทรทัศน์เมื่อวานก็เลยทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดค่ำแถมตาบอดคลำช้างจึงคลึกครื้นหน้าคลื่นไส้ทั้งวันป่านนี้ยังสรุปไม่ลงตัวว่าไอ้ที่ยาวๆนิ่มๆดุกดิกได้ข้างหน้ากับไอ้ที่ยาวๆแข็งๆแกว่งได้ข้างหลังไหนคือใช่ช้าง ชาวบ้านที่ดูข่าวสารพลอยมึนตึ๊บตามไปด้วยไม่รู้จะเชื่อใครฝ่ายไหนเพราะแต่ละเจ้าทั้งสื่อทั้งผู้ที่อัญเชิญมาวิสัชนาล้วนอภิมหาปัญญาเชิงปฏิบัติ อย่างนั้นเลยในเมื่อไม่รู้จะเชื่อฝ่ายไหนยึดข้อมูลทางราชการเป็นทางเชื่อไว้ก่อนดีที่สุดง่ายๆยุคไอทีจิ้มไปดูข้อมูลสาธารณะกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ดี บี ดี e-Service อยากรู้ข้อมูลบริษัทไหนกดปุ๊บข้อมูลไหลปรูดออกมาเลยบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนข้อมูลณ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนวันเลือกตั้ง ห้า วันตามเอกสารทางทะเบียนบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นบมจ ศูนย์ศูนย์หก ฉบับล่าสุดนำส่งนายทะเบียนผู้ถือหุ้นเมื่อ ยี่สิบหก เมษายน หกหก ยังคงมีชื่อพิธาเป็นผู้ถือหุ้น สี่หมื่นสองพัน หุ้นแม้พิธาบอกโอนให้ทายาทคนอื่นไปแล้วเมื่อพฤษภาคม หกหก ก็ตามแต่บริษัทไอทีวียังไม่มีการส่งบมจ ศูนย์ศูนย์หก ฉบับใหม่ที่ไม่มีชื่อพิธาเป็นผู้ถือหุ้นต่อนายทะเบียนแต่อย่างใดดังนั้นต้องถือตามหลักฐานทางทะเบียนว่านายพิธายังคงเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทไอทีวีอยู่เช่นเดิมข้อมูลทางทะเบียนล่าสุดนี่แหละการพิจารณาในศาลจะยึดเอกสารทางราชการเป็นหลักฐานสำคัญคลิปประชุมผู้ถือหุ้นอะไรนั่นเด็กมันรับงานมาปาหินลวงคนมีปัญญาแต่บ้องตื้นทางจิตวิญญาณให้หลงทางเท่านั้นต้องเข้าใจให้ตรงๆและชัดๆว่า ไอทีวี เป็นธุรกิจแขนงหนึ่งด้านสื่อในจำนวนอีกหลายๆแขนงตามที่บริษัท ไอทีวี จดแจ้งไว้ตัวบริษัท ไอทีวี ซึ่งเป็นนิติบุคคลนั่นต่างหากคือผู้ประกอบธุรกิจโทรทัศน์ตอนจดทะเบียนเมื่อ ยี่สิบ ตุลาคม สี่สิบเอ็ด แจ้งวัตถุประสงค์ไว้ชัดเจนว่าเป็นสื่อสถานีโทรทัศน์ฉะนั้น ไอทีวี จะแพร่ภาพอยู่หรือเลิกก็เรื่องธุรกิจด้านโทรทัศน์แต่ตัวบริษัทสื่อยังดำเนินธุรกิจอยู่ งบการเงินปีล่าสุดระบุประกอบกิจกรรมการแพร่ภาพยนตร์วิดีทัศน์และรายการโทรทัศน์ระบุชัดบริษัทไอทีวีสื่อโทรทัศน์ข้อมูลณวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกบริษัทไอทีวียังคงแจ้งต่อนายทะเบียนว่ายังดำเนินกิจการอยู่เห็นทั้งเถียงทั้งแถกันจังว่าหุ้นนั้นเป็นของกองมรดกไม่ใช่ของพิธาพิธาไม่เกี่ยวเอางั้นฟังบริษัทไอทีวีนั้นเป็นบริษัทมหาชนจึงมีแนวปฏิบัติสำหรับผู้ถือหุ้นบริษัทมหาชนดังนี้ผู้ปรากฏชื่อในบมจศูนย์ศูนย์หกคือผู้ถือครองหุ้นณเวลานั้นจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นผู้อื่นถ้าไม่มีข้อความต่อท้ายว่าถือในนามผู้จัดการมรดกหรือถือแทนผู้ใดก็ต้องถือว่าถือในนามตนเองแม้ไม่มีข้อความต่อท้ายถือแทนก็ตามยังต้องถือว่าผู้มีชื่อนั้นเป็นผู้ถือหุ้นและจะต้องเป็นผู้ใช้สิทธิตามกฎหมายเช่นการเข้าประชุมการออกเสียงลงมติการรับเงินปันผลการกล่าวอ้างว่ามิได้ถือหุ้นในนามตนแต่ถือแทนในนามผู้จัดการมรดกหรือผู้หนึ่งผู้ใดนั่นเป็นเรื่องภายในระหว่างบุคคลที่อ้างถึงต้องไปว่ากล่าวกันเองไม่เกี่ยวกับบริษัทหรือบุคคลภายนอกกรณีพิธาอ้างถือในนามผู้จัดการมรดกพิธาจึงต้องมีหน้าที่นำสืบเพื่อพิสูจน์ในศาลก็มาดูให้ชัดกันอีกทีว่าหุ้นไอทีวี สี่หมื่นสองพัน หุ้นที่อ้างว่าเป็นมรดกนั้นแท้จริงแล้วใครมีชื่อเป็นเจ้าของหุ้นบมจศูนย์ศูนย์หกบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นณวันที่ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกระบุชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หราว่าถือหุ้นสามัญบริษัทไอทีวี สี่หมื่นสองพัน หุ้นแล้วแบบนี้คลิปแครกอะไรนั่นพวกโง่โง่อย่างเราขี่ควายชมทุ่งเพลินๆไปดีกว่าปล่อยให้พวกฉลาดระดับด็อกเตอร์เขาใช้ปัญญาเชิงปฏิบัติทำวิทยานิพนธ์ว่าด้วยแผนสกัดพิธาเป็นนายกไปเถอะเห็นกดดันกันจังให้กกตรับรองสสไวๆพิธาจะได้เป็นนายกประเทศจะได้ฟุ้งไปด้วยกลิ่นหอมความเจริญไวๆกกตบอกโอเคเห็นว่าจะรับรองเป็นทางการภายในมิถุนายนนี่แหละอย่าว่าแต่ติ่งส้มดีใจเลยผมก็ดีใจเพราะรีบรับรองพิธาจะได้มีสถานะสสเร็วๆเมื่อเป็นสสจะได้เข้าเงื่อนไขเรื่องขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญ เก้าสิบแปดวงเล็บสามให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยอีกทางนอกเหนือจากที่กกตปฏิบัติการเชือดอันสุนทรดาบแรกทางศาลอาญาตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งตามพรกเลือกตั้งผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมีให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปีในกรณีที่ผู้กระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นผู้ซึ่งได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้นั้นคืนเงินประจำตำแหน่งและประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่ได้รับมาเนื่องจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าวให้แก่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้วยบางกูรูบอกอย่างนี้หลุดแหงก็พิธาไม่รู้นี่ว่าเขาขาดคุณสมบัติไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งถ้ารู้ก็ไม่สมัครนะสิจะบอกให้เผื่อจะได้บุญบ้างจำได้ไหมเมื่อเก้ามิถุนายนนักข่าวไปถามนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาปปชเกี่ยวกับการแจ้งบัญชีทรัพย์สินของพิธา เลขาปปชบอกจากการตรวจสอบเบื้องต้นหุ้นบริษัทไอทีวีเป็นชื่อของนายพิธาจริงถือครองหุ้นอยู่ สี่หมื่นสองพัน หุ้นมูลค่า สี่หมื่น กว่าบาทสดสดร้อนร้อนเมื่อวานนี้เองเลขาปปชเปิดเผยทรัพย์สินผู้พ้นจากตำแหน่งทางการเมืองว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีเพียงการยื่นตรวจสอบกรณีเข้ารับตำแหน่งเท่านั้นซึ่งมีการยื่นเรื่องหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดอยู่แล้วตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โอ้พ่อของส้มไม่มีใครทำเพราะกรรมที่ทำไว้เองแท้ๆมัดตัวเองอ้างไม่ได้เลยว่าตัวเองไม่รู้ว่าขาดคุณสมบัติเพราะถือหุ้นไอทีวีจะว่าไปแล้วขาดการเป็นสสในปี หกสอง ด้วยซ้ำเพราะตัวเองรู้ว่ามีหุ้นถึงได้แจ้งต่อปปชอีกทั้งพิธาเห็นว่าตัวอย่างจากนายธนาธรที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดไปแล้วในกรณีถือหุ้นสื่อซึ่งเหมือนกันแต่แทนที่จะแก้ไขกลับจงใจปกปิดซ่อนงำถือหุ้นไอทีวีไว้จนหัวหน้าพรรคและลงสมัครรับเลือกตั้งเซ็นใบสมัครให้ลูกพรรคไปอีกสี่ปีต่อมาทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองนั้นขาดคุณสมบัติทั้งเข้าลักษณะต้องห้ามลงรับเลือกตั้งเอ้าของผมจบเชิญนักวิชาการและกูรูใช้ปัญญาเชิงปฏิบัติอุ้มไข่พิธากันไปก้าวไกลเป็นรัฐบาลวันไหนตำแหน่งเพียบรอเทียบเชิญกันได้เลยนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้นะครับในเช้าวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังกันแล้วเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ที่จะคิดแล้วแต่ที่จะตรึกตรองนะครับตามสติปัญญาของตัวเองและก็สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันได้โดยการใช้สติปัญญาโดยการใช้ความสุภาพนะครับนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงเวลานี้ครับ